นี่ครับเพื่อนๆมารับจ้างจับปลาครับผมนี่ครับ ได้ปลามาแล้วครับผม นี่ครับปลาครับปลาช่อนครับปลาหมอก็มีครับนี่ครับ นี่ครับมารับจ้างเขาจับปลาครับ วิถีชีวิตคนบ้านๆครับผม รับจ้างทั่วไปครับนี่ครับเด็ดเด็ดใบยอมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะแกงปลาใส่ใบยอสักหน่อยครับพรุ่งนี้ครับ โอ้โหจับปลาเหนื่อยครับผม ตัวก็เลอะมีแต่ขี้โคลนครับ รถก็เลอะเลยครับ นี่ครับ ลงไปจับปลา ลงไป ครึ่งชั่วโมงได้ ลืมโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋ากางเกง โอ้โห เกือบเกือบแล้วครับผม นี่ครับปลาครับผม ปลาช่อนปลาหมอ ปลากระดี ปลาดุกครับ สุดยอด สุดยอดครับผม วิถีชีวิตคนบ้านๆครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรครับ หากินกันไปครับผม ชีวิตต้องสู้ครับผม